สวัสดีครับทุกท่านนะครับแม่เช้านี้ สิบห้า กุมภา นะครับเป็นวันครบรอบ หกสิบเก้า ปีของผมนะครับ ก็ฝากมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า ผมตั้งใจนะครับอายุ หกสิบเก้า แล้วนะฮะทำอะไรมาก็มากมายนะ วันนี้ ต้องฝากไปถึงทุกท่านนะฮะ ที่ใช้ผมนะฮะ หรือที่อยากจะขอความช่วยเหลือผมทุกเรื่องนะฮะหรือเชิญผมไปไหน นะฮะขอฝากเลยนะครับว่า อย่ารบกวนผมเลยปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยชีวิตผมไปนะฮะให้มีความสุขอย่าให้ผมวุ่นวายกับทุกเรื่องผมพอแล้ว ผมเลิกแล้ว นะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนั่นคืออย่ามาเชิญอะไรผม นะฮะการตัดสินงานกรรมการ นะฮะที่ไหนก็ตามนะฮะประกวดอะไรก็ตามอย่ามาเชิญผมนะฮะและที่ผมเคยเป็นอยู่ก็ขอยกเลิก นะฮะทุกทุกที่นะฮะที่ผมเคยเป็นกรรมการ ทุกที่ที่ผมทำอะไรร่วมกับไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตาม ก็ยกเลิกหมดนะฮะแม้กระทั่งพุทธศิลป์ นะครับของมจรของอ่าแม่ฟ้าหลวงนะครับก็ งดหมดนะฮะผมแก่แล้ว ผมอยากมีชีวิตที่เหลืออย่างแข็งแรงแล้วก็ท่องเที่ยวไปในโลกของผมนั่นก็คือเที่ยวไปทุกที่ทุกแห่งด้วยมอเตอร์ไซค์ นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ว่าอย่ามาใช้งานผมไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าหน่วยราชการ นะฮะไม่ว่าเอกชนใดๆก็ตามเป็นไปได้นะครับ ขอร้องนะครับอย่ารบกวนผม ปล่อยผมไปปล่อยผมไป นะฮะเอาขอที่ชอบที่ชอบก่อนก่อนที่จะตาย นะฮะดังนั้น นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าท่านรักผมก็อย่ามาใช้ผมนะครับ อย่ามาสนใจผมเลยปล่อยผมไปนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
The starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late.